โอเคครับวันนี้ก็อยู่ช่องม้าม่วงปั่นสล็อต V2 นะทุกคนก็วันนี้ ม้าม่วงจะมาเล่นเกม Bikini Paradise นะทุกคนจากค่าย PG นะทุกคนก็อมวยนะ ก็ไปลุยกันเลยดีกว่านะทุกคนเกมนี้ ก็ 3,500 นะงบ 3,500 เบ็ดร้อยเหมือนเดิมนะทุกคนก็อย่ามาม่วงขอเอาตัวการ์ตูนขึ้นไว้ข้างบนดีกว่านะมันบังรายจ่ายนะทุกคน ก็มาดูกันนะทุกคนว่าวันนี้อาหมวยจะมากี่คนนะทุกคน อยากมาแบบเต็มแผงเต็มกระดานนะเป็นไปได้ไหมมา น่าจะเละนะทุกคนถ้ามาขนาดนั้นนะเกมนี้นะ คือไม่รู้ว่ามีใครเคยมาไหมเพื่อนๆเคยเล่นแล้วมันมาแบบ5ตัวเลยไหมแบบมาครบอะ แม่งเวอร์มากนะแบบนั้นอะ <laughs> โหดไปนะทุกคนถ้าใครเคยมาแบบนั้นก็ คอมเมนต์มาบอกมาโม้กันได้นะทุกคนคือโหดโหดเกินไปนะเอ้าเข้าฟรีเกมนะ เข้าไวนะทุกคนเอาหมวยมาแถมนี่เอามาทำไมอ่ะโอ้ย4ตัว เฮ้ยสวยดิ12หมุนนะทุกคน4ตัวเรา จะมากี่คนนะอาหมวยอุ้ยมา3มาถึงเฮ้ย เอาดิครับ ไปครับลองมังกรโตครับ เข้าไวมาไวครับจังหวะนี้ 6,700โอ้โห เฮ้ยมาไวแบบนี้ <laughs> มาไวแบบนี้ ไปอีก 6,000 โคตรสุดเฮ้ย เข้าไวจ่ายโหดด้วยนะทำไปเล่นนะ เฮ้ย ขอเต็มแผงไปเลยแล้วกันงั้นนะมะ5ตัวมาได้ไหมเป็นไปได้ไหม <laughs> ไหนก็พูดไปแล้วอยากเห็นน่ะ เอ้ยมาอีก2ไป600คูณ8 48นี่4,800นะอุ้ย ขึ้น 20,000 อย่างไวนะทุกคน อะไรวะเนี่ย มาไวไปไวเข้าไวเลยนะ แจกด้วยนะทุกคนไม่ใช่ว่าเข้าไวแล้วจะไม่จ่ายนะทุกคนมันจ่ายด้วยว่ะ อุ้ยคูณ15สวย300คูณ15นะทุกคนได้มา 5,000 นะโอ้โห 25,000 นะ เพิ่งเล่นได้ไม่ถึง5นาทีนะทุกคนได้มาแล้ว 25,000 โอ้โห เลิกเลยดีไหมล่ะ เอาเลยไหม <laughs> เอ้าเฮ้ยเดี๋ยวจะเข้าอีกแล้วเหรอ ไม่ไหม เฮ้ย วันนี้หมวยมาดีนะทุกคน ทำเป็นเล่นนะ ต้องเพิ่มเบ็ดดิ จังหวะนี้นะ เธอ ทุนเหมือนเราเพิ่มทุนนะทุกคนมันเข้าไวแบบเนี้ยโอ้โหมาอยู่ในมือม้าม่วงก็ เขาเรียกว่าต่อยอดกันสักหน่อยนะทุกคนทรงมันมาดีต้องเพิ่มเบ็ดแล้วไปต่อหน่อยนะ ต่ออีกสักหน่อยนะได้ไหม แต่ถ้าสำหรับเพื่อนๆนะถ้าใครมาแล้วได้แบบเมื่อกี้นะทุกคนก็ เลิกได้เลยนะ แต่ม้าม่วงเอาสุดไง อยากลองแบบเบ็ดเยอะกว่านี้นะทุกคนมันจะเป็นยังไงนะเพราะเกมนี้มันแบบเบ็ดสูงสุดได้โคตรเยอะนะ ก็วันนี้นะทุกคนม้าม่วงเล่นอยู่ที่megagame 65นะทุกคนเจ้าเก่าเจ้าเดิมนะ อุ้ย โอ้โห ไม่ลงมาเต็มๆตัววะ ก็ถ้าใครนะอยากจะตามไปเล่นนะทุกคนก็สามารถกดที่ลิงก์ด้านใต้คลิปได้เลยนะทุกคน หรือว่าจะพิมพ์เข้าไปใน Google เองก็ได้นะทุกคน search เข้าไปว่าmegagameนะภาษาไทยหรือภาษาอังกฤษก็ได้นะทุกคนแล้วก็ตามด้วยเลข65นะทุกคนก็จะเจอที่เดียวกับม้าม่วงกันนะทุกคน อุ้ยโอ้โหมันมาดีนะ จ่ายทั้งข้างนอกทั้งข้างในนะทุกคน อาหมวยนะอาหมวย5ตัวนะ สาวๆบิกินี่ มาไม่เต็มตัวดิเมื่อกี้เนี่ย ข้างนอกมันมีโอกาสมาสัก3ตัวไหมฮะ แบบทั้งตัว3ตัวเงี้ย ไม่ต้องเข้ากันแล้วนะฟรีเกมอะถ้ามันมาอย่างนั้นนะ โอ้โห คูณ3 3,700ไปดิ เฮ้ย โคตรดีนะ คือระเบิด200นี่คือเยอะมากนะทุกคนแต่ว่าตังเราก็ไม่ได้ลดไปมากเท่าไหร่เลย ยังอยู่ที่ 25,000 เหมือนเดิมนะ ตอนนี้เหลือ 23,000 ละ พูดปุ๊บไปอย่างไวนะทุกคน Bikini Paradise ของดีนะ ก็อย่าลืมนะทุกคนถ้าใครเคยเข้าอ่ะ แบบว่ามาทีเดียว5ตัว4ตัวอย่างเงี้ยก็คอมเมนต์มาบอกมาม่วงเลยนะทุกคนก็ อยากจะรู้ว่ามันมีไหม นะคนที่มันโชคดีขนาดนั้นนะ ตอนนี้เราก็กด auto ไปก่อนนะทุกคนมันเงียบเกินนะ เผื่อมันจะเข้า bet 200ให้เรานะถ้าเข้าก็จ่ายด้วยแค่นั้นเองไม่ขออะไรมาก อุ้ย โอ้โหคูณ3คูณ4มาเต็มตัวเดี๋ยวไม่จ่าย โอ้โหเกินไป เกินไปจริงๆ น่าเสียดายนะทุกคนมันไม่จ่ายเฉยเลยเฮ้ย ยากนะเพื่อนๆที่แบบว่าข้างนอกมาคูณ3คูณ4เต็มตัวแบบนั้นน่ะ แต่มันไม่จ่ายให้ทำไงวะเนี่ย ทำใจอย่างเดียวนะทุกคนมันผ่านมาแล้วช่างมันเถอะ เฮ้ยเหลือ19,000แล้วทุกคน โอ้ย หาอีกแล้วนะ ก็ เหลือ19,000แล้วตอนนี้มันดูดคืนหรือเปล่า ไม่มั้งคิดเอง คือปกติเกมนี้มันก็เข้ายากพอสมควรนะทุกคนก็คือใครเห็นมะม่วงเข้าตอนแรกเนี่ย คืออย่าคิดนะว่ามันเข้าง่ายนะทุกคนเกมนี้มันไม่ง่ายนะ ปกติมันจะเข้ายากแบบนี้แหละถูกแล้ว ต้องมีค่าครูซะหน่อยนะทุกคน ก่อนที่เราจะเข้าฟรีเกมอะ พอปกติ อย่าไปคิดเยอะนะ เกมที่แบบว่าฟรีเกมข้างในมันแบบว่าโหดๆอย่างเงี้ย มันจะเข้ายากปกติอยู่แล้วแต่คือครั้งแรกเรามันฟุกมากนะทุกคนที่มา4ตัว ปกติก็คือได้3ตัวก็คือโอเคแล้วนะทุกคนแต่เมื่อกี้คือมา4เลย คือโชคดีจัด จาก 3,500 ขึ้นไป 26,000 25,000 ด้วยฟรีเกมเดียวเลยนะ มา4ตัวรู้เรื่องนะเบ็ด100นะ ช็อตแรก บางคนเข้าไปก็แบบว่าว่าวยับนะเพื่อนๆ <laughs> ว่าวจริงแบบหมวยไม่มา หมวยมาไม่สวยอ่ะ ก็คือไม่ได้อะไรนะถึงจะเข้าไปนะ ก็นะทุกคนก็สำหรับใครนะที่เพิ่งมารับชมม้าม่วงเป็นครั้งแรกนะทุกคนหรือว่าเข้ามาดูนานแล้วนะทุกคนก็ ฝากด้วยนะทุกคนก็ช่วยกันกดไลค์กดแชร์แล้วก็กดติดตามให้กับม้าม่วงเลยนะทุกคนก็เพื่อเป็นกำลังใจนะ แล้วก็ถ้าอยากให้เล่นเกมไหนให้ดูนะทุกคนก็คอมเมนต์มาได้เลยนะทุกคน แล้วก็ส่วนใครนะที่อยากจะเข้ากลุ่ม Golden Time นะทุกคนมาดูตารางการแตกนะทุกคน หรือว่าอยากจะเข้ามาพูดคุยกับเพื่อนๆพี่ๆในกลุ่มนะว่าแบบ อยากจะตามเขาไปเล่นเกมนู้นเกมนี้นะทุกคนก็สามารถกดที่ลิงก์ด้านใต้คลิปได้เลยนะ ก็กดที่ลิงก์ด้านใต้คลิปเพื่อขอเข้าร่วมกลุ่มได้เลยนะเพื่อนๆใครสนใจอยากจะเข้ากลุ่มนะ เฮ้ย เหลือ10,000แล้วว่ะ คิดผิดคิดถูกนะทุกคนที่เราไม่หยุดนะ ก็อย่างที่ม้าม่วงบอกนะทุกคนก็ถ้าใครได้แบบนั้นนะก็ควรเลิกได้แล้วนะ อันนี้คือวิถีคนโลภนะ มันก็จะเป็นแบบนี้นะทุกคน คนโลภ คือ มันต้องมีคนเจ็บอะ <laughs> โอ้ย เกมนี้ต้องมีคนเจ็บนะทุกคนไม่รู้ว่าที่เป็นมันหรือเรานะ bet 200แม่งสุดว่ะ อยากสุดกว่านี้ปะ bet 500ไปเลยแล้วกันนะทุกคน สุดกว่านี้ไม่มีอีกแล้วนะทุกคนก็เหลือ 8,000 ถึงพึ่งมา bet 500นะทำไมตอน 20,000 20,000 กูไม่ bet 500ไปเลยวะ แม่งเงียบเกินไป 50,000 อุ้ย อุ้ย โอ้โหโอ้โห bet 100เหลือ20 บาทนะทุกคน เหลือ20 บาท จะหลุด โอ้โห วิธีคนโลภนะทุกคนไม่เหลือ20 บาทก็คือ ไม่เข้าสักทีนะ โอ้จาก 26,000 นะทุกคนเหลือ20 บาทถึงจะเข้านะ โคตรหยาบนะทุกคนบีนี่นะ มันพาเราขึ้นมาสุดมันก็พาเราลงมาสุดได้ว่ะเฮ้ย ฟรีในฟรีไปเลยปะ ใช่ปะ จังหวะนี้นะ ไม่แน่นะ โอ้โหจะได้แค่ 1,400 จริงๆเหรอเข้าเหอะ โอ้โห ไม่แน่นะทุกคนอาจจะจบที่ 1,400 นี่แหละ <laughs> เฮ้ย โอ้โหหนักนะ 1,600 What the fuck เหลือ20 บาทเข้ามาก็ได้ 1,600 นะทุกคน ไปต่อไม่เป็นเลย เพิ่มเบ็ดแม่งไป มันต้องมีคนเจ็บแหละ แต่คนนั้นไม่ใช่เราได้ไหม <laughs> โอ้โห มันมาถึงจุดนี้ได้ไงวะเนี่ย600สุดท้ายโอ้เข้าเบ็ด200คือตอนอยู่ 20,000 มึงไม่เข้าวะตอนกูเบ็ด200เนี่ยฮะตอนมี 20,000 เนี่ยฮึ โอ้โห มาเข้าตอนเหลือ200นะทุกคนสุดยอดจริงๆนะบิงนี่อุ้ย3ตัว มาดิ 3,500 คูณ 8นะทุกคน มาแล้วไม่รู้แล้ว comeback แน่นอนนะจังหวะนี้นะ 28,000ช็อตเดียว สวย จะเหลือ20เหลือ200ไม่เกี่ยวแล้วนะทุกคนตอนนี้มัน comeback แค่นั้นเอง ไปอีก700คูณ 8นะ เท่าไหร่ครับเท่าไหร่ 5,700 พอดีขึ้น 30,000 ครับแค่นั้นเอง นี่คนจริงนะ40คูณ10 400โอเคไหมเท่าไหร่ <laughs> มันจะดีนะแต่ไม่เท่าไหร่300คูณ15ไปดีครับ มาดิ 5,400 มาอีก 5,400 ขึ้น 40,000 มาดิ หมุนสุดท้ายว้าวๆไปเอ้าโอ้จ่ายเฉยนะ ขึ้น 40,000 นี่ก็เยอะมากนะ มาดิครับ 40,400 นะทุกคนจาก20 บาทนะโอ้โห comeback แบบโคตรโหด เป็น200นะ โอ้ รอดมาได้ยังไงวะ โอ้โอเค 40,000 เป๊ะนะทุกคนจาก 3,500 เรานะ ก็สู้กันมานานนะลงไป 20 บาท 200 บาทก็มีมาให้เห็นนะทุกคนก็คลิปนี้นะ ก็สำหรับใครนะที่ชอบคลิป comeback แบบนี้นะทุกคนก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์แล้วก็กดติดตามให้กับม้าม่วงด้วยนะทุกคนก็ น่ากลัวเกินนะคลิปแบบนี้นะสำหรับใครนะที่อยากจะตามม้าม่วงมาเล่นที่megagame 65นะก็ สามารถกดที่ลิงก์นั้นใต้คลิปได้เลยนะทุกคนก็ สำหรับวันนี้ก็พอแค่นี้นะทุกคนก็เจอกันเกมหน้าครับผมก็ bye bye นะทุกคนเจอกันครับ